อ่ะพี่เขตพี่แนทค่ะวันนี้มีข่าวดีจะมาแจ้งสื่อมวลชนเรื่องอะไร
ครับก็เมื่อวันที่สิบเอ็ดครับแล้วก็ตอน สิบโมงสิบนาทีครับผมก็เป็นเวลาดีก็เลยมีสมาชิกใหม่ของครอบครัวครับถือกำเนิดขึ้นเป็นเพศชายครับก็เอ่อน้ำหนักแรกคลอดก็ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อ่าครับก็แก้มเป็นพวงเลย <laughs> อ่า
วินาทีแรกที่เห็นรู้สึกไงบ้างคะพี่
เอ่อรู้สึกแบบรู้สึกมันรู้สึกบอกไม่ถูกเหมือนกันคือคือมันมันตื่นเต้นตั้งแต่ตอนก่อนที่จะเข้าไปผ่าแล้วคือสามวันนัดก็แบบเหมือน
ร้องไห้ทุกวัน
ร้องไห้ทุกวันคือกลัวเพราะเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตเขาไม่เคยมีต้องผ่าอะไรมาก่อนเลยอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็มีกรรมวิธีในการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อบล็อกหลังวางยาอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับแล้วก็บรรยากาศในห้องผ่าตัดซึ่งแบบว่าถ้าใครเคยเข้าไปผ่าตัดก็คงจะคงรู้สึกว่าห้องแปลกๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูแบบเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แบบทำใจลำบากเหมือนกันใช่ไหม
ใช
<laughs> อื่มไปอยู่ด้วยครับไปอยู่ด้วยแต่ว่าเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูตอนที่เขาลงมือผ่านะครับที่ที่อาจารย์หมอลงมือมาเพราะว่าไม่น่า
ใจไม่กล้าพอ
ไม่น่าเป็นภาพที่น่าดูนะแต่ว่าอยู่ด้วยกันตลอดคือมีแค่ม่านกั้นแค่นั้นเองแล้วก็คือไม่ได้รับอนุญาตให้ชะโงกหน้าไปดูอีกฝั่งด้วยก็ก็ไม่ก็เลยคิดว่าไม่จริงๆไม่ดูก็ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นลูกตั้งแต่ตอนแรกมีโอกาสได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ไว้ตอนช่วงที่แบบเอ่อพาลูกออกมาแล้วเขามาล้างตัวมาดูดน้ำคร่ำออกตรงตรงขวามือนะครับก็ได้เห็นเนี่ย
ได้ยินเสียงน้องเราเป็นไง
ดังมากเสียงดังมากคือไม่คิดเหมือนกันว่าลูกคือมีคนบอกว่าเด็กร้องไห้ดังๆแล้วแบบจะดีอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าลูกเราจะเสียงดังขนาดนี้แล้วก็ร้องเสียงเสียงตอนแรกเหมือนเป็ดเนอะ
เหมือนเป็ดอ่ะ
<laughs> คือเสียงของแอ๊ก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 เราก็แบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าแต่คือคือตอนที่ผ่าทำคลอดเนี่ยเราก็คุยกันเหมือนกันคือให้กำลังใจกันตอนเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งได้ยินเสียงคือผ่าเสร็จแล้วเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าผ่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ
คลอดแล้วอะไรเงี้ยครับ
น้ำตาไหลเลยไหมคะช็อตนั้น
ความรู้สึกเป็นไง
มันมันปนปนกันหมดเลยอะค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนเข้าห้องคลอดคือมันทั้งกลัวทั้งคือถ้าใครเคยมีลูกคนแรกอาจจะรู้สึกได้ว่ามันเหมือนมันเหมือนชีวิตเก่ากำลังจะสิ้นสุดอะกำลังจะเริ่มชีวิตบทใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแล้วเราจะเลี้ยงเขาได้ไหมมันหลายอย่างมากแล้วพอแวะแรกมาแบบว่ามันแบบปนอะมันปนมาก
เราเรายังคุยกันอยู่เลยบอกว่ามันแบบมันกำลังจะเริ่มต้นบทเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งของชีวิตแล้วนะครับหลังจากที่แบบเอ่อกว่าจะท้องก็ลำบาก <laughs> ผ่านกรรมวิธีมากมายเหลือเกินนะครับแล้วก็เอ่อพอท้องเสร็จปุ๊บเก้าเดือนที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวมากมายอีกเหมือนกันเป็น step หนึ่งแล้วพอวันที่เข้าไปคลอดก็อีกอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญแล้วหลังจากคลอดเสร็จปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแล้วต่อไปนี้ครับสามวันที่ผ่านมาเป็นไง
สามวันพี่เขตก็แปลงร่างเป็นแพนด้าไปแล้วเรียบร้อย
เออเห็นหลังจากนั้นบอกว่าน้องต้องเข้า ไอ ซี ยู ด้วย
คือตอนแรกเนี่ยใช่ครับคือคือเขาเป็นเด็กตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เอ่อคุณหมอให้ผลว่า
ใช่
เอ่อน้ำตาลน้ำตาลต่ำในช่วงแรกคลอดเพราะว่าเขาเอ่อในท้องรับประทานอาหารเยอะคุณแม่โดบเยอะจัดไปหน่อยเพราะฉะนั้นพอถูกตัดสายสะดือกระทันหันเนี่ยเหมือนกับร่างกายไม่สามารถผลิตกลูโคสได้ทันกับ body ของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้กลูโคสเสริมก็คือต้องให้ทางเส้นเลือดก็เลยอย่างที่เห็นบางคนอาจจะเห็นในใน ไอ จี ผมส่วนตัวบ้างนะครับว่าเป็นแบบเป็นเหมือนพันมืออยู่ก็คือคือต้องให้น้ำเกลืออยู่อยู่
เจาะ
ไอ ซี ยู เด็กหนึ่งวัน ก็ก็ตกใจเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกเราเกิดมาปุ๊บต้องโดนแบบโดนเจาะ <laughs> เจาะสายน้ำเกลือให้กลูโคสเลยก็แบบตกใจแล้วก็แล้วก็สงสารแม่เขาด้วยเพราะว่าเขาไม่เห็นหน้าเลยวันแรกของการคลอดพอฟื้นมาจากห้องผ่าตัดแทนที่ได้เห็นหน้าลูกคือเด็กถูกแยกเข้าไปอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วตัวเขาเองเขาต้องอยู่ห้องเขาเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้แบบฟื้นตัวได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปเข้าไปเจอลูกให้เร็วที่สุด ก็ก็ประมาณก็ประมาณหนึ่งคืนกว่าจะได้เจอลูกก็ทั้งวันไม่ได้เจอผมก็มีหน้าที่เข้าไปทุกๆชั่วโมงเพื่อไปดูอัปเดตแล้วก็ถ่ายรูปออกมาให้เขาดูเป็นระยะระยะ
ตอนนั้นกลัวหรือกังวลอะไรไหมคะ
ไม่กลัวเพราะคิดว่าถึงมือคุณหมออยู่แล้วยังไงไม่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 น่าเป็นห่วงแล้วคุณหมอก็ก็ไม่ได้ก็ก็คือคุณหมอไม่ได้ซีเรียสเป็นเคสซีเรียสว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจแต่ว่าในความรู้สึกของคนเป็นพ่อมากกว่าที่รู้สึกว่าอุ้ยเกิดปุ๊บก็โดนเลยเหรอ <laughs> มันมันเป็นอะไรที่แบบตกใจนิดหน่อยแต่ว่าคุณหมอก็พยายามปลอบใจตลอดว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าถึงแม้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยหน่อยคือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในเด็กที่น้ำหนักตัวขนาดนี้ซึ่งปกติเด็กน้ำหนักตัวขนาดนี้จะเป็นเด็กที่แข็งแรงมากแต่พอเขาผ่านจุดนั้นไปได้ทุกวันนี้ก็แบบ กินแบบแหลกลานแบบโอเค
จริงมันไม่ได้เป็นภาวะที่อันตรายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้ำตาลต่ำเป็นภาวะอันตรายมีสิทธิ์ช็อกได้แต่ด้วยความที่รู้ตรวจตรวจเจอได้และเพิ่มได้ในกรณีที่ให้น้ำตาลเพิ่มเลยครับ
เป็นหวัดเออ
อืม
อืมก็สุดท้าย balance มันได้ครับโอเค
หลังจากน้องออกจาก ไอ ซี ยู แล้วได้เจอแล้วได้กอดได้อุ้มแล้วรู้สึกไงบ้าง
ช็อตนั้นยิ่งนันว่ายิ่งกว่าตอนคลอดอีกอะค่ะเพราะตอนคลอดมันยังมียามีบล็อกหลังมันจะเบลอๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วช็อตนั้นที่ที่ได้เจอวันแรกนี่ก็ร้องไห้แล้วก็ร้องไห้กันทั้งคู่ในห้อง ไอ ซี ยู คือแบบ เออมันมันเหมือนได้อุ้มครั้งแรกแล้วเราก็แบบเราก็พยายามอ่ะเออ <laughs> เราจะร้องไห้อีกแล้ว เออ คือคือเราก็พยายามจะแบบจะหายพยายามมันเจ็บแผลอะค่ะก็พยายามจะลุกให้ได้พยายามจะไม่งั้นเราไปหาเขาไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
สุดท้ายก็ไปหาได้ในเช้าหรือขึ้นก็โอเคก็แบบไปปุ๊บก็แบบ คือภาพเอ่อ ภาพแรกที่เห็นแม่ได้อุ้มลูกมันมันแบบมันตื้นตันอืม อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยร้องไห้ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ยแถลงข่าวอะไรเนี่ย
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
หลังหลังจากนี้แล้วน้องยังมีจะต้องเข้าไปดูแลต่อเนื่องอะไรอย่างนี้อีกไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงดีมากปกติแล้วก็เสียงดังเหมือนเดิมขี้โวยวายเหมือนใครก็ไม่รู้
ฮะ ฮะ ฮะดิฉันเหรอ
เสียงดังครับเสียงดังเด็กเสียงดังแข็งแรงอย่างที่บอกจริงๆแข็ง
เออหายแล้ว
หายแล้วปกติครับแล้วก็ภาวะตัวเหลืองที่เช็คจากเมื่อเช้าก็ไม่น่าเป็นห่วงครับจริงๆแล้วทีนี้ก็มีเหลือเรื่องน้ำนมแม่ซึ่งพยายามเราพยายามที่จะเลี้ยงด้วยน้ำนมน้ำนมแม่ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ก็ตอนนี้คุณแม่ยังมีน้ำนมมานิดๆนะฮะก็ก็ยังก็ยังไม่เยอะมากเป็นน้ำน้ำนมเหลืองนะน้ำนมหัวเชื้อน้ำนมครับก็อันนี้ก็เป็นภูมิต้านทานอย่างดีให้ให้กับลูกครับก็ก็พยายามปั๊มให้ลูกเข้าเต้าทุกๆสามชั่วโมงนะครับ
น้องจะกลับบ้านเมื่อไหร่
จริงๆแพลนจะกลับวันนี้แหละแต่ว่าบังเอิญคุณหมอบอกว่าขออยู่ต่อดูเรื่องน้ำนมอีกสักวันคุณแม่คุณลูกไม่เกี่ยวแล้วฮะแต่ก็ได้ได้ลองสัมผัสกันเต็มๆแล้วเมื่อคืนจับอยู่ด้วยทั้งคืนเลยครับ
ดูคุณแม่ เมื่อคืนไปเอาลองเอามาเลี้ยงเองไม่ได้ฝากเนสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลี้ยงไหวถึงตีสี่ <laughs> แล้วก็โทรหาพยาบาลเอากลับไปเลยค่ะ
คือเด็กเล็กเขาต้องเขาต้องทานทุกๆสามชั่วโมงอยู่แล้วครับคือสามชั่วโมงมาถึงปุ๊บเนี่ยอันดับแรกที่ต้องทำคือเราต้องให้เขาดูดนมจากแม่ข้างละเต้าละ
เออ สิบห้านาท
สิบห้านาทีก็กินมาไปครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วผมต้องเป็นคนป้อนนมเพราะว่าต้องใช้นมผงผสมเสริมเพราะว่า
ี เพราะกลูโคสต่ำอืม
คุณแม่ไม่มีน้ำนม นะฮะแล้วก็เรื่องของกลูโคสด้วยอะไรเงี้ย ก็ป้อนไปอีกประมาณสักเกือบยี่สิบนาทีก็เกือบ
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งปุ๊บเสร็จปุ๊บก็พออิ่มเสร็จปุ๊บก็วางไว้จัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนอนไปได้สักแป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมาอีกแล้วอันนี้ลูกผมเป็นคนตื่นกลางคืนครับใช้ชีวิตกลางคืนเยอะ เอ่อก็จะฉี่ก็ร้องอะไรก็ร้องคือเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบคอยคอยดูตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะจะกำลังจะเป็นเป็นแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วก็
ก็
ก็โอเคนะคืนแรกก็
คือ
ก็แค่รู้สึกว่าหาหาเวลานอนสักสามชั่วโมงก็ได้
ใช่ยังคือยังคงยังต้องปรับเรื่องเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตอะค่ะเพราะว่า
อืม
มันเหมือนมันเหมือนเรากำหนดเวลาไม่ได้ละมันต้องไปขึ้นอยู่กับลูกอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาจะตื่นเมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็พยายามปรับปรับจูนจูนอุปกรณ์พร้อมมากแต่ว่าร่างกายกำลังพยายามจูน
ร่างกายกับกับเทคนิคเรายังอาจจะแบบเป็นมือใหม่มากๆจริงๆอย่างที่บอกครับก็ก็ ต้อง ต้องเอาใจช่วยซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างอย่างเมื่อคืนก็มานั่งมานั่งคนนึงก็ป้อนนมไปพออีกคนมาอีกคนนึงป้อนอีกคนได้พักก็ก็สลับกันอะไรเงี้ยครับ
สลับกันอืม
อันนี้จะมีพี่เลี้ยงหรือว่าจะเลี้ยงเองทั้งคู่เลย
พี่เลี้ยงที่เป็นแนนนี่เลี้ยงเด็กเลยเนี่ยคงไม่มีครับแต่ว่ามีพี่เลี้ยงทำงานบ้านนะครับที่คอยช่วยคือเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วว่าตั้งใจว่าจะเลี้ยงเองแล้วคุณแม่เองก็น่าจะแบบ drop งานสักหนึ่งเดือนสองเดือนเพื่อเพื่อให้เข้าที่ปรับตัวผมเองก็พอดีช่วงปิดกล้องละครพอดีก็ระหว่างที่ละครเรื่องใหม่จะเปิดกล้องเนี่ยก็มีรายได้เดือนหนึ่งประมาณนั้นครับ
พี่เก่งขออนุญาตถามถึงชื่อของน้องนะครับมีความมงความหมาย
ครับเอาชื่อเล่นก่อนไหมครับชื่อเล่นชื่อเล่นดีจ้าในดีจ้ามาจากสวัสดีจ้า
เออ
คือมันเป็นภาพแรกที่เราเห็นอัลตราซาวด์เขาตอนเขาเข้าเม็ดถั่วครับมันเหมือนมันเหมือนรูปเด็กที่กำลังแบบโค้งคำนับอยู่ ตอนแรกผมตั้งชื่อว่าแบบฮันยองเพราะแม่ติดซีรีส์เกาหลีไง แล้วแบบ
อันยอง
ตั้งตั้งชื่อจะตั้งชื่ออันยองแต่เอ๊ะทำไมลูกเราต้องเป็นชื่อเกาหลี ชื่ออะไรหาพยายามหาชื่อไทยๆที่มันแสดงความหมายถึงการแบบการการทักทายกันการรู้จักกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ชื่อสวัสดีจ้าแต่ถ้าชื่อสวัสดีจ้ามันคงยาวมากครับก็เลยสุดท้ายเหลือแค่ดีจ้าแล้วก็เป็นคำจริงเป็นคำไทยแท้โบราณผู้ชายสมัยก่อนก็จะไปไหนก็จะลงท้ายด้วยจ้าจ้าดีไหมจ้าอย่างนั้นนะจ้าอะไรเงี้ยได้จ้าอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยคิดว่านะออกมาเป็นดีจ้า
เออ
ดีจ้าสุดท้ายก็ใครจะเรียกจ้าเฉยๆก็ได้ครับมันก็ไม่แปลก <laughs> สุดท้ายน่าจะเหลือจ้าแหละโมโหโมโหก็คงไอ้จ้าบ้างอย่างเงี้ยครับเด็กผู้ชาย
<laughs> ชื่อจริงล่ะคะ
ชื่อ <coughs> จริงชื่อเด็กชายทามันครับ
อืมแปลว่าอะไร
ทามันแปลว่าเออเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าดินแดนแห่งเทพ อืมครับ
อืม
ก็เพิ่งหาได้เหมือนกันหาในกองถ่ายระหว่างก็ดู Google ไปนะครับถ่ายถ่ายละครทั้งหมดไปก็ก็ดูไป
อืมอันนี้คือ
ครับ ตั้งเองครับหาเองหาเองตั้งเองครับแล้วก็รีเช็คจากจาก
บวกบวกเลขเอง
บวกเลขเองด้วย <laughs> เข้าโปรแกรมบวกเลขเสร็จสรรพเรียบร้อยทำเองหมดอืมครับ
แต่นามสกุลนะคะเปลี่ยนไว้ยาวเลยนะคะพี่
นามสกุลเปลี่ยนเปลี่ยนตั้งแต่ตอนคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นความเชื่อเป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับนามสกุลเนี่ยตอนแรกเปลี่ยนเพื่อที่ต้องการจะมีลูกตอนนั้น
เขาบอกว่านามสกุลถ้าอยู่นามสกุลเก่ามีคนถามว่าถ้าอยู่นามสกุลเก่าของพี่เขตหรือของแนทเนี้ยค่ะจะไม่มีน้อง
อืม
ตอนนั้นเราก็แบบทุกวิถีทางละต้อง
เราวิทยาศาสตร์ก็แล้วนะครับพึ่งโหราศาสตร์บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ ก็พึ่งไสยศาสตร์บ้าง อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
อาจารย์ว่า
ก็เลยเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนมานานพอสมควรแล้วไหมคะประมาณกี่เดือนแล้ว
เปลี่ยนคือเปลี่ยนเมื่อปีปีปีต้นปีนั่นแหละ
ต้นปีค่ะ
เปลี่ยนมาต้นปีแล้วก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนจะมีลูก
เขาบอกว่าภายในหนึ่งปีจะมีน้องอ่
ก็ก็
อ๋อก็
า
ก็
มี
ก็
ก็มีจริงก็มีจริง
ก็เกือบเลิกคบหมอไปแล้วเหมือนกันนะเพราะนี่ธันวาเกือบเกือบ
เออ
เกือบละเกือบละ
เกือบใกล้ใกล้เลิกคบหมอแล้วเปลี่ยนแล้วไม่ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ก็มีจริงมีทันธันวา
เออ ทั้งสามคนคือใช้นามสกุลใหม่หมดเลยปะ
ใช่ครับใช้นามสกุล
ใช่ค่ะ
อืม
ยาว
มีความหมายไหมคะ ความหมาย
ของนามสกุลใช่ไหมคะ
นามสกุลน่ะเหรอครับจริงๆมันเป็นคำสองคำผสมกันนะมันคำว่าทียานาถกับเอ่อทียานาถกับธนัญชาผสมกันแปลว่า เอ่อ ที่พึ่งของปราชญ์ นะ มันมันมีคำอีกคำหนึ่งอะไรสักอย่างเสร็จ
ที่พึ่งของฝ่าย
ผู้ผู้มีทรัพย์ที่เป็นที่พึ่งของปราชญ์อะไรสักอย่างนะครับมันเป็นเพราะมันเป็นคำสองคำมาบวกกันครับ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมี ของขวัญรับ
มีอะไรบ้างครับของขวัญรับ
คุณยายบอกว่าจะยกสมบัติทั้งหมดให้ค่ะคุณยายอยู่นี่ด้วยมาพูดดังๆพูดดังๆจะได้ได้ยิน
<laughs> คุณยายนั่งข้างหลัง
<laughs> ก็ก็จริงๆก็แค่แค่เขามาเกิดอะค่ะนะว่าก็เป็นความดีเพราะเป็นหลานคนแรกของทั้งสองตระกูล
อืม
เออคุณยายก็เฮอคุณย่าก็เฮอกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คิดว่าจะห่วงลูกสาวแค่ไหนคะพี่เขตเอ้ยลูกชายลูกชาย
<laughs> ไม่เอ่อไม่ไม่ห่วงนะครับสบายๆมากกว่าเพราะทุกวันนี้ก็เลี้ยงสบายๆนะเวลาจับก็ไม่ได้ทะนุถนอมอะไรมากมายเพราะว่าตัวตัวพอสมควรจับได้นะครับแล้วก็แล้วก็น่าจะเลี้ยงแบบคือเรื่องสุขอนามัยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ การอยู่ในโลกใบนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบมันต้องสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ
วางแผนอยากจะมีอีกไหมคะหรือว่า เลย
อืม
คือจริงๆก็อยากมีผู้หญิงอีกสักคนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากแบบชายคนหญิงคนแต่ว่าก็เดี๋ยวขอดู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 ชีวิตก่อนว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันเป็นเรื่องใหม่ครับจริงๆแล้วมันต้องใช้การการปรับตัวค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าเป็นยังไงอาจจะต้องรอถ้าจะมีจริงคงต้องรอจ้าอายุประมาณสักแบบสามขวบอะไรเงี้ยน่าจะห่าง
อืมสองสามขวบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ความเห่อของคุณพ่อคุณแม่ค่ะเห็นคู่อื่นๆเขามีลูกแล้วเขาเห่อขนาดไหนตัวเองเห่อมากน้อยขนาดไหนคะ
แต่ก่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะเวลาแบบไปเจอแบบว่าไปเจอใครแล้วเขาหวงลูกเขาไม่ค่อยอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยเข้าใจพอมีลูกเองก็ชักจะแบบอ๋อเข้าใจละเขาแบบว่าเห่อกันแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนงงว่าเอ๊ะทำไมคนมีลูกถ่ายรูปขึ้นไอจีตลอดเวลา
อืม ทำไมต้อง
ขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มทำบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เริ่มเริ่มหลงลูกตัวเองครับหน้าหน้าตอนคลอดมาแบบแบบตอนใหม่ๆก็ยังหน้าบูบูอยู่อะไรเงี้ย
บูบู
พอผ่านไปสักสามวันเอ๊ะทำไมลูกหน้าเปลี่ยนนะเฮ้ยหล่อขึ้นนะอะไรอะไร
ชมชมลูกตัวเองทุกวันลูกหล่อจัง
หลงหลงลูกตัวเองเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ของรับขวัญจะมีอะไรให้น้องอะไรเตรียมไว้ให้น้อง
ของรับขวัญนะครับโอ้โห จริงๆเยอะมากนะคือแบบไม่ไม่ไม่รู้จะรับขวัญ <laughs> ด้วยด้วยอะไรคือสิ่งที่เราให้ทั้งหมดจริงๆเราเราใช้เวลา เอ่อจากนี้ไปนะครับทั้งชีวิตก็มีก็มอบให้กับลูกนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องทุกอย่างคงตัดทิ้งหมดตอนนี้ก็ตั้งเป้าเลี้ยงลูกอย่างเดียวครับอืม
ใช่ก็ลูกมาก่อน อุ้ย อุ้ย
<laughs>
เพื่อนๆมีให้อะไรบ้างไหมคะเพื่อนๆอะค่ะ
เยอะ เยอะแยะมีของขนกลับบ้านกันทุกวันเลยครับก็คุณตาคุณยายช่วยขนกลับบ้านไปก่อนแล้วนะครับก็ มีของบ้างมี
มีทองบ้าง
มีทองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีทองมีทองมีทอง
เออ
ก็เซฟเซฟในห้องก็ไม่โล่งครับก็ขอบคุณครับขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมนะ
ขอบคุณทุกคน
<laughs> ที่แบบว่า
<laughs>
มีสมบัติให้หลานครับโอเคครับครับ